นี้หลวงตาสินทรัพย์ได้ ให้โอวาทแก่แม่ชี ยามเช้าทุกๆวัน ก็วันนี้ก็แกมีเรื่องเล่าขำๆที่เกี่ยวกับกรรม กับเจตนาคือกรรมอืมถ้าเกิดเจตนาดีก็คือกรรมดี อย่างเช่นแบบเรื่องการพูดการจาอะไรเงี้ยบางคนพูดจา แบบว่าแบบว่า เพราะ หวานแต่เจตนาข้างในแอบแฝงอย่างเงี้ย
ว่าไงบริษัทนางฟ้า จะมาให้อาหารชีว่างั้น <laughs> ให้อาหารพระ <laughs> เออ มีนะมีไอ้ หลวงตาหลวงตาบ้านตาดสมัยหลวงตาไปครั้งแรก อ่าหลวงตาท่านเทศ ท่านเทศ อ่าหลวงตาก็นั่งอยู่ต่อหน้านี่แหละ ท่านเทศเรื่องอะไรรู้ไหม เทศว่า คนจีนมาได้ได้เมียเมียภาคอีสาน อ่ะ อ่าคนจีนมาได้เมียภาคอีสาน อ่ะก็มาอยู่จนมีลูกมีครอบครัวมีเรือนเนาะ วันนั้นภรรยาเขาอยากให้อาแปะเนี่ย ไปนิมนต์พระ ซึ่งอาแปะเนี่ยเขาก็ไม่เคยเข้าวัดเลย เขาไม่รู้ แต่เพราะเมียให้ไปเมียก็เอาเทียนกับดอกไม้เนี่ย แล้วก็เอาฝ้ายเอาด้ายมัดรวมกันแล้วก็ใส่กระเป๋าเสื้อ แกก็เหน็บใส่กระเป๋าแกก็ไปวัด เพราะเมียสั่ง ให้ไปนิมนต์พระมาฉันข้าวพรุ่งนี้ที่บ้าน อาแปะก็ไปถึงวัด ไปถึงปุ๊บแกก็ไม่กราบพระนะเพราะแกไม่รู้จัก แกก็ เอาเทียนกับดอกไม้นั่นแหละยื่นให้พระอ่ะพรุ่งนี้ไปกินข้าวบ้างอ้วว่างั้น <laughs> เห็นไหม อ่า ครูบาอาจารย์หลวงตาท่านก็ไม่ถือเพราะว่ารู้ว่าคนไม่รู้ไม่เคยท่านก็รับ นะ ท่านก็เลยถาม แล้วทุกสุขดิบเป็นไงมาอยู่ประเทศไทยนะมีอ่า อยู่สุขสบายดีไหมทำยาอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันสัก พอสมควร แล้วแปะก็กลับบ้านว่ากลับบ้านแล้วนะว่างานแกก็ลงจากกุฏิหลวงตาไป นะ บังเอิญหลวงตาเพิ่งนึกได้ ก็เลยตะโกนถามแปะอย่าเพิ่งไป แล้วจะให้พระไปกี่องค์ล่ะกี่รูปล่ะพรุ่งนี้ ไปแม่งหมกวักแหละแกบอก <laughs> นี่นี่นี่นะ แกไม่รู้ไงแกบอกไปแม่งหมกวักแหละ <laughs> นี่แหละเป็นที่มาของว่าพระเนี่ยเขาจะมาเลี้ยงพระ เลี้ยงเชียเลี้ยงชีเนาะมาจังหันมาทำโรงทาน เออเขาก็พูดไม่ถูกเขาก็เลยว่ามาให้อาหารพระ <laughs> ก็อย่าไปถือกันเนาะเออบางทีไม่รู้จักเนาะมาให้อาหารพระให้อาหารชีว่า <laughs> มา ก็เหมือนแปะนี่แหละแกไม่รู้ ไม่ใช่ว่าสองคนนี้หรอกนะ เออว่าคนที่ไม่รู้ก็อย่าไปถือเนาะ อ่าเพราะความไม่รู้แต่ด้วยเจตนาดีไงเห็นไหม อ่าเห็นไหมดูที่เจตนาเจตนาคือกรรม เจตนาดีก็เป็นกรรมเป็นกุศลกรรมดีเห็นไหมอ่าจะพูดดีขนาดไหนถ้าเจตนาไม่ดีมันก็เป็นอกุศลเห็นไหมเป็นกรรมที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคำพูดบางทีที่พูดไม่ดีอย่างอาแปะเห็นไหมไปแม่งหมกวักเนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหมเพราะฉะนั้น อ่าบางทีคนไม่รู้เนาะแต่เจตนาน่ะดีมากๆเนาะเออเพราะฉะนั้นอ่า อ่าเราก็เอาดูเจตนาตัวเองดูหัวใจตัวเองอะเนาะ
ฟังจบแล้วเป็นไงบ้างครับ ก็ได้ความรู้ดีนะครับ ได้ข้อคิด ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม